ก็ขอสวัสดี กับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยลุงป้าน้าอาเล็กละอ่อนเยาวชนเฮาทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรายการอันมีชื่อรายการว่ารายการธรรมะบันเทิงใจ จัดตั้งแต่เวลา 18:10 น.จนถึงเวลา 20 น.หรือว่า 2 ทุ่ม ในเวลานี้นะครับรายการธรรมะบันเทิงใจของเฮามาพบปะกันในช่วงที่2ของรายการ ซึ่งดำเนินรายการโดยนายชินนัยสายใจหรือว่านายนะครับ วันนี้ดำเนินรายการช่วงที่2คนเดียว ช่วงแรกพระอาจารย์ได้จัดไปละเนาะครับเนาะในเตธรรมเมืองเรื่องอานิสงส์การฟังธรรม ซึ่งในช่วงที่2นี้พระอาจารย์ได้ติดคิดนิมนต์นะครับไปงานขาวดำตีบ้านห้องนอดนะครับ ซึ่งการเกิดแก่เจ็บตายเขาก็บ่ฮู้นะครับวันเวลาตีจะเกิดขึ้น เกิดวันฮู้วันเกิดบ่ฮู้วันตายเพราะฉะนั้น ก็จะได้ลารายการในช่วงที่2ไป แสดงพระธรรมเทศนาสวดอภิธรรม งานศพงานขาวดำนะครับซึ่งก็จะมีผมนายชินนัยสายใจแทนรายการในช่วงที่2ในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะได้อู้ถึงเรื่อง อานิสงส์การฟังธรรมเราจะได้บรรยายธรรม ใน ต้นรายการเหียสักน้อยนะครับแล้วก็ต่อด้วยการรับสาย รายการธรรมะบันเทิงใจของเฮารับสายหน้าไมค์นะครับเนาะ เราจะอู้ถึงว่าคุณสมบัติครับคุณสมบัติของผู้ที่ ฟังธรรมที่ดีโอ้เป็นคนจะได้ถึงจะฟังธรรมที่ดีได้ครับ เป็นคนที่บ่ลบหลู่คุณท่านคือดูบ่ดูแคลนความรู้ความสามารถ หรือคุณธรรมของผู้แสดงธรรม สองคือผู้อย่าดูถูกกษัตริย์ว่ายังเยาว์ กษัตริย์เป็นคนน้อยอยู่จะไปฟัง ดูถูกเปิ้นเตื้อ นะครับ สามอย่าดูถูกงูพิษว่า ตัวน้อยแล้วคบบ่ตาย สี่อย่าดูถูกว่า ไฟเล็กน้อยเพราะไม้ขีดก้านเดียวอาจจะเผาเมืองตึงเมืองได้และก็อย่าดูถูกสมณะว่ายังหนุ่ม บ่คิดแข่งดีบ่ยกตนข่มท่าน บ่จับผิดบ่มีจิตกระด้างเพราะ ในการฟังธรรมนั่นจะต้อง มีจิตที่เป็นสมาธิ นะครับ ต่อไปก็จะต้องมีปัญญาคือความฉลาดหู้พิจารณาไตร่ตรองไหลลักธรรมที่เราได้รับมา อุปนิสัยของการฟังธรรมครับ อุปนิสัยของ การฟังธรรมนี่ครับคือหมายถึงความประพฤติความเคยชินที่ติดตัวของเฮามาและก็จะติดตัวเฮาไป เป็นพื้นในใจภายหน้า การฟังธรรมจะยะให้เกิดความดีที่เป็นทุนหรือเป็นพื้นอยู่ในหัวใจของเฮาและก็ยังเป็นเครื่องอุดหนุนให้เฮามีความเจริญรุ่งเรืองและก็เข้าถึงหลักธรรมได้ดีโดยง่ายดังกำสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสสอนไว้ว่าผู้ที่หมั่นฟังธรรมแล้วพยายามที่จะศึกษาทำความเข้าใจถึงบ่เข้าใจก็พยายามที่จะจำเอาบ่เข้าใจตรงไหนก็จำเอา ถ้ามี การเทศน์เรื่องนั้นขึ้นมาบ่เข้าใจตรงนี้ก็ถาม ใครฮู้คือถามใครงามคือแต่งครับ จะได้รับอานิสงส์4ประการด้วยกันก็คือ 1. เมื่อละจากโลกของเฮานี้ไปแล้วครับย่อมไปเกิดในเทวโลกมีปัญญาฮู้ธรรมได้รวดเร็วแล้วก็ระลึกได้ด้วยตนเองและก็ปฏิบัติตามธรรมนั้นบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็วโดย ในข้อที่2ก็เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปเกิดในเทวโลกเทวโลกก็ตั้งแต่จั้นจตุมหาราชิกาขึ้นไปถึงจั้นอินทร์จั้นพรหมสูงไปสูงไป แต่ก็มีภิกษุแม้มีภิกษุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรม ก็จะระลึกธรรมได้ง่ายและก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้เป็นอย่างเร็วตัวครับ เมื่อจะละจากโลกนี้ไปย่อมเกิดในเทวโลกอันนี้ในข้อที่3แม้มามีภิกษุผู้มีฤทธิ์มากไปแสดงธรรม แต่เมื่อได้ฟัง เทวบุตรแสดงธรรมให้ก็จะระลึกถึงธรรมนั้นได้แล้วก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว ในข้อสุดท้ายก็คือเมื่อละจากโลกนี้ไปย่อมไปเกิดในเทวโลก แม้มีภิกษุผู้มีฤทธิ์หรือเทวบุตรเทวดา ตนมาแสดงธรรมให้ฟังแต่เมื่อได้ยิน คำตักเตือนจากเพื่อนเทวบุตรเทวดาด้วยกันแล้วก็จะสามารถระลึกธรรมได้ ระลึกฮู้ถึงหลักธรรมคำสอนได้แล้วก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็วที่สุด บรรลุมรรคผลนิพพานนี่เป็นสิ่งที่ไปยากนะครับ เป็นความสบายดี ทุกคนจะ บ่ฮู้จักเลยบ่ฮู้อย่างเลยนะครับอย่างพุทธเจ้าของเฮานี่ไปนิพพานละไปนิพพานคือ เนื้อวัฏฏะสงสารของเฮาบ่มีเกิดบ่มีแก่บ่มีเจ็บบ่มีตาย เป็นเพียงดวงจิตดวงหนึ่งน้อยๆนะครับ พวกเราได้สวดมนต์ทำวัดเช้ากันบ่อยๆครับ แม้ยังบ่เข้าใจความหมายของคำบาลีแต่ก็บ่มีเสียเวลาเปล่าเพราะอย่างน้อยก็ยังได้เกิดความสงบทางใจและเกิดความคุ้นเคยในสำเนียงภาษาธรรมะ พบเบื้องหน้าได้ยินใครสวดมนต์ให้เฮาฟังก็จะ อยากเข้าใกล้ครับได้ยินได้ ฟังคนอู้ถึงเรื่องหลักธรรมะเรื่องธรรมะก็อยากจะเข้าไปฟังเนี่ยฮือมีโอกาสได้ฟังธรรมฟังแล้วก็เข้าใจได้ง่ายเพราะมีอุปนิสัย พื้น อุปนิสัยตั้งใจเฮามาตั้งแต่เดิมแล้วจึงจะยะฮือบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็วขึ้น ดังกับนิทานมีเรื่องหนึ่งครับที่เปิ่น เล่าต่อกันมาเป็นนิทาน จะได้ฮู้บ่ได้ฮู้นี่นะครับ เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลสมัยพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ พุทธเจ้าของเฮานี่ครับได้ เดินธุดงค์ไปโปรดสัตว์ทั้งหลาย ในที่ต่างๆมากมาย เลาะตามน้ำห้วยน้ำดอยเลาะตามห้องเมืองเลาะในป่าในเมือง ไปหลายตี้ครับเพื่อจะไปแสดงธรรมโปรดสัตว์ ในเรื่องต่างๆในหัวข้อธรรมต่างๆของพุทธเจ้า ครั้งหนึ่งครับได้เข้าไปพำนัก ไปพักในถ้ำ ซึ่งพระพุทธเจ้าเฮาก็ได้แสดงธรรมให้กับหมู่สาวกแล้วก็เจ้าบ้านอย่างตีเข้ามาฟังธรรมภายในถ้ำมันครับ แล้วในถ้ำมันครับ เป็นตีอยู่ของค้างคาวโอ้ค้างคาวหลายร้อยหลายปันตัวเข้าไปโลบอยู่ในหัน ไปรับไปนอน ไปเอาแหงเพราะว่าเมื่อคืนมามันก็จะต้องออกไปสวะหากินของมันเนาะครับเนาะ พระพุทธเจ้าของเฮาก็ได้เสด็จเข้าไปพักในถ้ำนั้น แล้วก็ได้แสดงธรรมโปรด แก่เราเจ้าบ้านแล้วก็พระภิกษุที่ติดตามพระพุทธองค์เข้าไป เทศน์ด้วยภาษา บาลี แล้วก็ภาษาที่มนุษย์เราเข้าใจกันเนี่ยคือคำสนทนาของเขาเนี่ยครับแต่ว่าค้างคาวนั้นฟังบ่ได้ครับ ฟังบ่ออกฟังบ่รู้เรื่อง ภาษาคนเฮานี่มันฟังอย่างไร ฟังอย่างไรตึงบ่เข้าใจอย่างกับเฮาฟังภาษาอังกฤษเนี่ยครับ เดี๋ยวเฮาก็ฟังเข้าใจพ่องบ่เข้าใจพ่องแมงค้างคาวหมู่นี้ก็เหมือนกันครับฟังธรรมของพระพุทธเจ้าบ่เข้าใจแต่ น้ำเสียง แล้วก็หลักธรรมหัวข้อธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยครับที่ได้เปล่งออกมา มีความไพเราะ มีความเย็น ม่วนอกม่วนใจฟังแล้วม่วนอกจุ่มเนื้อจุ่มใจ เนี่ยคือค้างคาวหมู่นั่นครับโอ้ฟังฟังไปฟังไปติ๊กๆเสียเคลิ้ม ลับเลิกไปหน่อยครับ ตีนที่มันเกาะ ฝาผนัง ถ้ำนั่นครับ ได้คลาย ย่าให้มันยั่วตกลงมา หัวตั้งใส่บะหินพ่องใส่ปื้นดินพ่อง ย่าให้มันตายไปในที่สุดแต่โดยอานิสงส์ของการได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแม้จะบ่ฮู้เรื่อง ในภาษา ที่สนทนากันแต่มันก็ฟังโดยจิตใจที่ เคารพเลื่อมใสในหลักธรรมและในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา บุญกุศลนี่ครับบ่ได้ดับสูญแล้วหายไปไหน ย่าฮื้อมันไปเกิด เป็นเทวบุตรเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าดังกับที่ผมได้ บรรยายไปตะกี้นะครับคือว่า ถ้าใครที่เคยได้ฟังธรรมได้ยินได้ฟังธรรมมาแล้วเนี่ยครับ ก็จะเป็นผู้ที่ชอบเข้าไปฟังการสวดมนต์การฟังธรรม อยู่ประจำเนี่ยคือ เกิด สิ่งที่ดีเข้ามาจนสุดท้ายก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานนะครับ ในส่วนของอานิสงส์ของการฟังธรรมตามกาล มีด้วยกันอยู่5ข้อ ข้อที่1ก็คือการเพิ่มพูนความรู้เพราะผู้แสดงธรรมย่อมจะศึกษาค้นคว้า คบคิดนำเอาหลักธรรมต่างๆมาแสดงให้เราได้ยินได้ฟังธรรมที่บ่เคยได้ฟังมาก่อน2คือเป็นการทบทวนความรู้เดิม ในหัวข้อธรรมที่เราได้ยินได้ฟังมา3คือการปลดเปลื้องความสงสัยที่เคยได้ยินได้ฟังมา4เป็นการปรับความคิดความเห็นให้ตรงกันฟังหลายๆรอบจะได้เข้าใจตรงๆกันสิ่งใดที่เราเอาไปแย่งกันทำนี่ออกอย่างอี้อย่างอี้เนี่ยเราปิกมาฟังกันใหม่ เนี่ยคือความคิดเห็นเราตรงกันข้อที่5ก็คือการฝึกอบรมจิตใจให้สูงขึ้น นะครับ ในรายการช่วงที่2ของเฮากับผมก็ขออนุญาตเปิดสายหน้าไมค์ ให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเฮาได้โทรศัพท์กันเข้ามาอู้จ๋าสนทนาในรายการธรรมะบันเทิงใจของเฮานะครับ ในเบอร์โทรศัพท์ 096 345 8026 096 345 8026 วันนี้ฟังธรรมะเข้าใจดีก่อ วันนี้สัญญาณชัดเจนดีก่อเป็นอย่างไรกันพ้องนะครับโทรศัพท์กันเข้ามาได้ครับในช่วงที่2ของรายการ อาจารย์ก็ได้เทศน้ำเทศทำเรื่องอานิสงส์การฟังธรรมไปในช่วงที่2ผมก็ได้ มาอธิบาย ขยายความไปแหมน้อยนะครับเตื้อเฮาฟังธรรมเป็น ธรรมเป็นทำนองเนี่ยนะครับเนาะเตื้อเฮาบ่เข้าใจ คือ ฟังบ่ตันพ่องก็มี หรือบ่เข้าใจกำนั้นๆพ่องก็มีครับ ผมก็ได้เอามา บรรยาย ให้กับ ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเฮาฟังในตอนใต้นะครับ สายแรกเข้ามาแล้วครับโอ้จะเป็นไผทางใดมู่นะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โทรจากทางไหนหาครับนี่
ลุงไหนค่ะ
ครับแม่นละครับไหนครับ
พระครูไหมหนอ
พระอาจารย์วันนี้ติดงานขาวดำว่ะครับเพิ่นนิมนต์ไปสวดขาวดำครับก็เลยเข้ามาจัดช่วงที่สองแตนครับ
ลุงไหนกี่เคยกันนะ
โอ้อันนี้อุ้ยผมพัดพักกาดว่ะครับ ครับ
แม่กินหลับตาจ้ะ
อ๋อลาบป่าล้ำกะครับ ครับวันนี้ฟังรายการเข้าใจดีก็ค่ำอุ้ยค่ำ
ให้กำลังใจแม่
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้า
ครับสายต่อไปนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไม้
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับนี่โทรจากทางใดเหรอครับ
อ๋ออยู่สมุทรเขตนี้ครับ
อ๋อทางสามเขตนะครับเนาะ
จ้า
แต่บางคนผมก็จำเสียงได้นะครับจำชื่อก็บ่ค่อยได้ครับ หลายคนนะครับเนาะ
แม่นจะลงมาสักแต่แม่ฟังทุกวันนะเจ้า
อ๋อครับ ฟังถึงวันดีแล้วครับ
ล่ำ ล่ำโทเจ้า
<laughs> วันนี้ได้โทรมีโอกาสโทรเข้ามาในรายการเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับฟังถามเป็นอย่างไรของครับวันนี้ครับ
ครับ เข้าใจจ้ะครับเข้าใจดีเจ้า
เข้าใจดีเนาะครับเนาะช่วงที่สองนี่ผมก็บรรยาย <laughs> ครับ
พระอาจารย์อยู่แล้วค่ะ
ครับพระอาจารย์มาอยู่ครับช่วงที่สองนี่ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับที่ได้โทรเข้ามาให้กำลังใจครับ
ครับ
คร
ขอักำลังใจเนอะ
บ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องไม้เป็นคนดีเนาะ
คร
แกชัอบคนเนี้ย
บ ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับไหม
ครับ
ไม่ลานเนี่ย
เอาแมล่าเนาะครับเนาะสายประจำเฮา
อืม เออ
ครับ
เออ เออล้ำก็พัดประกันอุ้ยหน่อยพัดประกัน
ลำครับ ลำครับ โอ้ยพัดฟักครับ
วันนั้นป้าเพื่อนอนามัยอุ้ยหน่อยวันไหนจะไปเฮียนที่ไหนก็ลูก
ผมจะได้ไปเรียนดีเชียงใหม่ครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
อ๋อเห็นไหมโจ้ดีแล้วลูก
ครับเรียนแม่โจ้ครับ
วันนี้ปีใหม่อยู่ดีมีสุขเนอะ
ครับขอบคุณครับ
เออ
แม่อุ้ยก็รักษาสุขภาพ
บรรยายธรรมก็เข้าใจดีลูก
ครับ เข้าใจดีเนาะครับเนาะรักษาสุขภาพตัวเนอะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
ครับผม ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับรับสายต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับแม่น้อมตาแจงคร
ครั
บั
บสายประจำของเฮา
แม่นะแต่ไม่ได้ยินเสียงเนาะ
ครับช่วงแล้วก็ไปรอดอครับแล้วก็เตือก็ติดการติดงานตามโรงเรียนหญิงจะจบอีซ้ำให้ครับ
อ๋อได้ยินเสียงเจอม่วนนะ
ครับ วันนี้ฟังธรรมะเปลี่ยนจะได้พอหาข้ามไหมครับ
ชัดเจนดีเจ้า
ชัดเจนดีเนาะครับเนาะ ครับ
เจ้า
เข้าใจดีเหมือนกันนะครับ
เจ้าใจดีได้ยินเสียงน้องน้อยเลยท่อ
ครับ ครับ ช่วงตะวาก็ติด ภารกิจเหมือนกันถึงสองครับ <laughs> เนี่ยงานเนี่ยอย่างกันก็เลยบ่ได้จัดสักกรรมครับถึงพระอาจารย์ถึงผมครับ
เจ้าสาธุเด้อ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ รับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เจ้าอาจารย์เรียนน้องไหนเจอเนี่ยเจ้า
ครับแม่ไลเนาะครับเนาะ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับอาจารย์ไปสวดอภิธรรมเหรอครับงานศพครับ
อาจารย์ไปไหน
ขาวดำ
อาสมหลอดกัน
ครับห้องนอดครับ เปิ่นนิมนต์ไปให้จะออกไปพุ่นละครับ
เจ้า เจ้าชัดเจนในเนอร์ไปฟังอยู่เนอร์
ก็เลยมา ครับขอบคุณครับ
น้องไหนได้เนอ
ครับสวัสดีครับ
ร์ เจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ โทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับในรายการ ในเบอร์โทรศัพท์ 0963458026 0963458026 ซึ่งในรายการ วิทยุธรรมะบันเทิงใจของเฮานี้นะครับจัดขึ้นก็ เพื่อความบันเทิง ฟังสบายสบายครับบันเทิงในธรรม เฮาบ่เอา หลักธรรมที่ยากเกินไปแยบยลเกินไป เอามายกมาอธิบายให้กับป้าอุ้ยแม่อุ้ยหรือว่าละเอกละอ่อนเยาวชนเฮา ได้ยินได้ฟังกันเป็นแต่เป็นว่านะครับ โอ้สายต่อไปโทรเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องไม้
ครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ตังวังเหนือเนาะครับเนาะ
เก่งมากเลยทำไมกันแล้ว
ครับ
อาจารย์ไม่ขอบ้านที่ไหนนะ
<laughs> ไปตังห้องนอดครับ บ้านห้องนอดครับ
อ๋อ ญาติของแม่นั้นท่านนะ
ถ้าจะแม่นนะครับ
เจ้า
<laughs> ครับ
ว่าวันพักอะ
ครับ
แม่จะไปเสียศพ
อ๋อจะมาเหมือนกันนะครับ
เป็นพี่ลูกน้องกัน
ครับอ๋อเป็นญาติกันกับแม่เนาะครับ
เจ้า
ครับอ๋อ
เจ้า พี่ลูกน้อง
ครับ
พอดีคนบ่มีลูกว่าคนไปอยู่ในหลาน
ครับ อันนี้พระอาจารย์ก็ไปสวดพุ่นแล้วครับ มาดูว่าจะออกไปพุ่นแล้วนะครับ
อ๋อจ้ะ คนบ้านใหม่ก็ไปอยู่พุ่นกันนักบัดเด่นนี่นะ
<laughs> ครับ ครับอันนี้ตังครอบครัวผมก็ลูกบ้านใหม่นะครับมาครับป่อนวลนะครับตานวลนะครับ
อ๋อ
ตานวลศรีนวลสายใจนะครับ
อ๋อ
<laughs>
เจ้า
ครับ วันนี้ฟังธรรมะเป็นจะได้ของข้าม
แม่กำลังใจน้องในแม่
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ รับสายต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าน้องนายแม่ทองจากบ้านโฮงนะเจ้าแม่จะทองนะ
ครับสวัสดีครับ โอ้บันหงครับ <laughs> วันนี้ฟังธรรมะเป็นจะได้ของครับ
แล้วก่อนถ้าพ่อครูไป งานขาวดำอีก
ครับไปงานขาวดำครับ
น้องนายก็เน็ตเก่งขนาดเลย
<laughs> ขอบคุณครับก็เลยได้มา
เจ้า กำลังใจเด้
จัดแตนครับ
อ สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับครับสายต่อไปนะครับวันนี้ก็หลายสายเหมือนกันครับสวัสดีครับ
เจ้าน้องนายแม่สุเกี้ยวศิลปรศรีเตี้ยมันห้องละปูนเนอ
ครับ หลับปูนเนาะครับเนาะ
ติดตามน้องนายวันนี้ท่านพระครูบ่มาแต่
ครับวันนี้พระอาจารย์ช่วงที่สองได้ติด กิจนิมนต์ครับงานขาวดำครับ
เจ้า แม่ฟังธรรมจากน้องนายเนี่ยแกโอ้ น้องนายเก่งมากๆเลยเด้
ครับขอบคุณครับ
อเป็นกำลังใจเด้อ
ขอบคุณครับ เข้าใจดีอยู่เนาะครับเนาะ
เจ้า เข้าใจดีเจ้า
ครับ
โอ้เป็นกำลังใจให้น้องนายนะเจ้า
ครับขอบคุณครับ
เจ้าสัวัสดีเจ้า
คร บ ครับสวัสดีครับ ครับสายต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อน้องไหนอีกอะลูก
ครับแม่นละครับ
อ๋อจะไปเฮียนแม่โจ้บ้านแม่เขาเพกะเชียงใหม่อ่ะ
โอ้อยู่หิมกันเนาะครับเนาะ
ไปอำเภอสันทรายอ่ะ
ครับสันทรายนะครับครับ
ขึ้นแบบน้อยเนาะ บ้านแม่เขาก็ไปเฮียนแล้วมันอยู่ปีสองแล้วเนอะประเดี๋ยวนี้นะ
ครับ นี่จะไปเฮียน
โอ้ยินดีเลยเนอะมาเฮียนบ้านแม่เขานะเชียงใหม่เทนะ
ครับ โอ้ <laughs> ครับพอมีโอกาสได้ปะกันเนาะครับเนาะ ผมเฮียนครับ
เจ้าโอ้ดีกับมาเฮียนแม่โจ้อ่ะดีนะเนี่ย
ครับ เฮียนวิไลบริหารศาสตร์ครับพอดีว่าส่งโครงการไปแล้วมันติดพอดีครับ
อ๋อแล้วที่เขาจะเลือกลงคณะอย่างเนาะ
แม่นละครับอันนี้เฮียนรัฐศาสตร์
อันนี้ลงบริหารอ๋อ
อ๋อเหมือนกันนะครับอันบริหารอย่างนะครับ
มันมีหลายอย่างลูกมันมีหลาย
ครับ
มันแล้วแต่เขาจะเลือกเอาอะ
อ๋อ ครับ
คณะตังใดอะ ดีจ้ะมหาลัยแม่โจ้นี่ก็ดีนะ
ดีกะครับ
ก็ตกงานเนอะ
ครับ <laughs> บ่ตกงานดีนะครับ
ว่าโอ้ธรรมะธรรมโมแม่กำลังนั่งฟังอ๋อละอ่อนหนุ่มอยู่เนาะเจ้า
ครับ
อ๋อแม่ให้กำลังใจนะลูกเนอะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับสายต่อไปเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ติดแล้วเนอะครับเนอะ
ติดแล้วค่ะเจ้า
ครับติดแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้หลายสายครับซ่อนกันหลายขนาดครับ <laughs> อันนี้
แม่ฟังอยู่เนอะ
โทรจากทางใดหาครับ
ครับแม่โทรมาจาก แม่สวย
ครับโอ้ตั้งแม่สวยเนาะครับเนาะ
ครับเข้าใจดีชัดเจนดี
ครับ ชัดเจนดีเนาะครับเนาะครับ
ครับขอให้โชคดีเนอะ
ยินดีจะนักครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
แม่เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ
คร
คัรับ
บขอให้โชคดี
สวัสดีครับ
แม่จะ แม่ฟังอย่างมาได้นี่
จะได้ฟังแหมก็เป็นวันจันทร์กับวันอังคารหน้าครับแม่ครับ
อ๋อ
ก็จะมีพัดกันกับครูบาอาจารย์หลายๆตนเนาะครับแต่ละวันละวันพัดกันไปครับ
ครับ
ครับ
กำลังใจให้เนาะลูกเนาะโชคัดีลูก
คร บ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสายต่อไปนะครับนะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับน้องไนท์ครับ
ครับโทรจากตังได้หาครับสายนี้ครับ
แม่อยู่เวียงอันบ้านนางตามเจ้า
อ๋อบ้านทางต่ำครับใกล้กันนี่เนาะครับเนาะ
เจ้าแม่ก็อัน
ครับ
ท่านพระครูผมมานะเจ้า
ครับช่วงที่สองนี้พระอาจารย์ติดกิจนิมนต์ครับก็เลยให้ผมจัดในช่วงที่สองแทนครับ
อ๋อเจ้า
ครับ
เข้าใจดีเน้อเจ้า
เนี่ย ครับขอบคุณครับเข้าใจดีเนาะครับเนาะ
เจ้าสวัสดีเน้อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ครับสายต่อไปนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าน้องนายแม่บัวลอยตำบลตะก้ออำเภอแม่สวยนะเจ้า
ครับ
ดีน้องนายเรียนเก่งขนาด
ครับ
เจ้าแทนอาจารย์ได้แล้วเนาะ
แตนได้ละครับ <laughs>
เจ้า จะไปเรียนแม่โจ้ปีใดเจ้า
จะไปเฮียนปีโจ้แม่โจ้ปีเนี่ยครับ ปี 66เขาเนี่ยครับในเดือนกรกฎาครับ
อ๋อ เจ้า อ๋อเจ้า
ครับ
หลานที่แม่ก็ไปเรียนพุ่นปีสองแล้วเหรอเจ้า
อ๋อปีสองแล้วเนาะครับเนาะ
เจ้า
ครับเป็นรุ่นพี่แล้วครับ <laughs> คณะอย่างนะครับแม่ครับ
เจ้า ก็อีแม่คงหู้เนาะ
อ๋อ <laughs> ครับ
ที่นี่บอกหู้ผมได้ถามมันว่าเรียนไปวิชาอย่างนี้นะ
ครับ
เจ้าตอนแรกไปจะไปพยาบาลบัดตันบัดได้เจ้า
อ๋อเพราะบัดเดียวมันต้องสอบแข่งขันอย่างต่างๆครับกว่าจะได้นะครับ <laughs> ครับ
แม่นเจ้า เจ้า ดีละน้องนายไปเรียนก็ดีละเน้
ครับ
อ เจ้าเจ้าของเรียนเก่งๆเน้อ
ครับขอบคุณครับ
เจ้า เจ้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ